ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทุกคนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่ง ดำหน้าผงจ้ะ ดำไว้สิได้กินอยู่บ่พี่น้องฝนบ่ตกมาห่วยนี่แหม บ่มีน้ำเลยพี่น้อง ให้พี่น้องได้เบิ่งได้จ้ะเด้อ ฝนลิ่นพอไปปล่อยๆซักโลงจ้ะ ดำไว้น้ำกับบ่แซ่พี่น้องเอ้ยตาสิตนสาดเศร้าไห้เศร้านา หลังสู่ฟ้านาสู่ดิน ดำพง ให้พี่น้องได้เบิ่งได้จ้ะเด้อ ฝนทั้งบ้านพ่อแม่พี่น้องตกอยู่บ่จ้ะทั้งปีคือบ่มีคือแห้งแล้งแท้ มันก็สิบ่ไข่ก็ว่าอันนั้นหน้าวานเนี่ยบ่เนาะพี่น้องเนาะ ซักลงดำผงจ้ะ คันว่านก็เกิดหญ้าหลายจ้ะ พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆเด้อจ้ะเด้อ สิพาพี่น้องย่างเบิ่ง ดำหน้าผง หมดกามือละอัน สิบยี่สิบมัดนี่แหละจ้ะ ม่วนไทยว่าก็เฮ็ดเอิดเติดอยู่จ้ะนะ มันมีน้ำ จักสิเฮ็ดจั่งใด ถ้าน้ำฝนเป็นตายบ่ล่ะพี่น้องจ้า ไม้ซักก็นอนแงงอยู่ โอ้ยนี่แม่นโศกเด้ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้จ้าเด้อ ลำบาก ชีวิตชาวไร่ชาวนาเฮานี่ลำบากเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ซ้ำสิได้เข้าแต่ละเม็ดนี่โอ้ยจะแม่นมันลำบาก ให้พี่น้องได้เบิ่ง ม่วนนี่ซักหลงดำมาแล้วจ้ะ เห็นขาวๆนี่สิว่าแต่น้ำบ่แม่นเด้อจ้ะ ดิน ดินขาวเอิดเติดอยู่ ชาวไร่ชาวนาเฮ็ดนาลำบาก ฝนบ่ตกมาใส่ จักสิได้ เต็มเม็ดเต็มหน่วยจักบ่ดอกพี่น้องเอ้ย ครึ้มอยู่หากบ่ตกจ้ะ ดินขาวขาว ขาวขาวๆนี่มีแต่อันล่ะ มีแต่อันบ่แม่นน้ำเด้มันขาวจุกโผกอยู่นี่ สิต้นเขากับปานนั่นจ้ะ ดำไว้ ฝนบ่มาโหย ฝนบ่ตกมา เปียก ตกมาซ้ำหนึ่งก็มันก็สิสุ่มซ้ำอยู่ดอกจ้ะนี่ คันดำน้ำก็ไปแบบหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ นี่ดำผงจ้ะ อย่าลืมเด้อจ้ะเพื่อนๆทุกคน ถ้าเขามารับชม อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้สายลมพาม่วนเด้อจ้ะเด้อ เป็นกำลังใจให้แน่ ดำหน้าผงจ้ะดำหน้าผง ดำหน้าบ่มีน้ำ นี่วันนี้ดำแล้วละจ้ะ เลย ถ่ายมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งจ้ะ พ่อแม่พี่น้องมาหอดมาถึงคันไปสากะอย่าว่ากันเด้อจ้าเด้อคิดฮอดคิดถึงคือเก่านั่นล่ะจ้ะ เพื่อนๆทุกๆคน ที่เขามาชม เป็นกำลังใจให้กันและกันเด้อจ้าเด้อ คิดฮอดเสมอจ้ะ อยาก อยากให้ฝนตกแห้งอีหลีได้อพี่น้องนี่ตกลงมาห่ำ ข้าวดำผงนี่จ้ะ เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ชีวิตชาวไร่ชาวนาเฮาลำบากอีหลี ถ้าแต่น้ำฝน คันฝนบ่มาม่วนหว่านไว้สิได้กินบ่ล่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆทุกๆคน ที่เขามาเป็น กำลังใจให้สายลมพำมวล ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อจ้าเด้ออย่าเจ็บอย่าป่วยร่ำรวยกันทุกคนเด้อจ้าเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อสวัสดีจ้า